เอา โว้โอ้หมวดจะเปลี่ยนสายคันเร่งครับ รถดำเทกองบลืนทึกๆเลยว่ะเดี๋ยว นิ่มกว่าเดิมครับ อู้ดินเปียกด้วยอ่ะ อือสไลเดอร์หัวหน้า เอาครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กดัมซิ่งครับ เฮ้ย มาดูโฟมแรงเจ้าบ่อทองครับ อือ พูดดินเปียกครับ เสี่ยตินบอกขอลองหน่อย ไงครับมันเป็นยังไง มันจะนิ่มกว่าเดิมไหมเปลี่ยนแล้ว เออเอา ประมาณห้าหกกองได้ครับ โดยประมาณครับผม อื้อหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้าครับ ว่าจะเสียงเอาใจแค่ไหน เอาแล้ว เกียร์ที่ใช้ดันก็อ่าเป็นโลสามครับเป็นโลสาม ควันไม่ดำไม่ใช่ฟอร์ดครับ นี่แหละเอกลักษณ์ของเขาเลยครับเจ้าฟอร์ด ควันต้องดำมาก่อนครับแต่แรงไม่มีตกนะพี่น้องนะ ความแรงความดันดินนี่ต้องยกให้ฟอร์ดเลยครับผม อือหือ อือหือ ตอนนี้ control โดยเสี่ยตินครับ เขาบอกว่าไอ้ขอร้องสายคันเร่งหน่อยชีอุตส่าห์ไปแปลงมา มาดูดิว่ามันจะนิ่มแค่ไหนอ่ะ <laughs> ได้ยินแต่คำเดียวว่าแก้วเลยแล้ว บอกเลยว่าถ้ายันมานี่ไม่ได้กินนะครับกองไว้อย่างเงี้ยต้องใช้เวลา แต่เจ้าบ่อทองนี่แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวจริง อือหือ ดูครับมาเต็มใบมีดครับแรงไม่มีตกครับ ดูครับความแรงของเขา อู้ดินเหนียวด้วยเด้นี่ ปานรอบนี้คือได้ดินเหนียววะ ดินเปียกๆหน่อยครับ ใน เอ๊ะระวังสไลด์เด้นะ เมื่อวานนี้ผมสไลด์ลงรอบหนึ่งแล้วครับเมื่อวานให้หมอตาลดึงขึ้นให้ครับ ดันมาแบบนี้แหละอยู่ดีๆดินก็หักลงเลยอันตรายมาก เป็นเกียร์แจ็คเคิลครับ เดินหน้าถอยหลังสามารถใส่เกียร์ได้เลยไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับผมแต่ต้องเหยียบคลัตช์นะ คลัตช์ต้องเหยียบนะงั้นไม่เข้าครับ โอ้เอาแล้วเอา นี่หกสิบห้าแรงม้านะครับทุกคน สามสูบ เส้นหนึ่งห้าร้อยกว่าบาทครับสายคันเร่ง เนี่ยห้าร้อยกว่าบาทนี่น่าจะทนกว่าเส้นละยี่สิบบาทนะ <laughs> ตัวแกบอกว่าขับสบายมากคันนี้ ใช้เวลาไม่นานนะครับเนี่ย ห้านาทีนี่ก็จะหมดละถ้าเป็นยันมานี่เอ้ย ฝันไปเถอะครับพี่น้องกองแบบนี้นะ
โอ้ถ้ายังหน้าตาย
ฮะ
ถ้ายังหน้าตาย
โอ้ถ้ายันมาอยู่งั้นแหละ <laughs> ถ้าเจอยันมามาเนี่ยตายตายจริงๆแหละ เหมือนว่ามันแตกต่างกันเนาะมันยันมามันก็เบาด้วยอะไรด้วยแต่กำลังดีไม่ดีครับแต่เหมือนว่า ขนาดมีเวทถ่วงแล้ว มันเบาครับมันดันไม่ค่อยมาแบบนี้นะ ถ้ากองไว้แบบนี้ครับยันมาหมดสิทธิ์นะครับผมถ้าดันมาแบบนี้นอกจากว่าประเด็นว่า ดันออกข้างออกข้างแล้วค่อยดันมาตรงกลางทีเดียวครับ อันนี้ไม่ต้องนะครับผ่ากลางได้เลย แหวกกลางมาได้เลยครับ นี่เห็นไหมกำลังเขานี่บอกเลยว่าเรือเหลือครับ กำลังนี่ดีมากครับ เอกลักษณ์เลยครับฟอร์ด เรื่องการดันดินดันอะไรครับ ต้องยกให้เขาเลย ขนาดมันยังไม่มีเวทถ่วงนะครับนี่ หรือว่าน้ำหนักมันได้เนาะ ผมว่าน้ำหนักมันน่าจะโอเคอ่ะ มันไม่มีฟรีทิ้งเลยได้มันไปอย่างเดียวเลยครับ ถ้าได้ไม่มีดกว้างกว้างสักสองเมตรอะโอเคเลย บอกไว้เลยว่าถ้าใครลองขึ้นขับดันหรือว่าไถเนี่ย บอกเลยว่า จะติดใจครับคันนี้ครับ นี่สายคันเร่งออนนะ <laughs> ดินแบบนี้ครับแน่นไวครับเหยียบไปเหยียบมานี่แน่นไวมาก อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับแอบนี้ก็ได้ แอบ